ไม้ไผ่เหลากลมเล็กๆ ยกมือ ร้องเพลง โบกธง 8 โมงเช้า 6 โมงเย็น อมยิ้ม คุณครูเขียนเพลงไตรรงค์บนกระดานดำ ยืนตรงเคารพธงชาติ คำใหม่ กรอ อากาศ ดอ อา สอ ดาษ กระดาษ ชอ อวง ชอ อวง ช่วง ไม้เอก ช่วง มอ โอ งอ โมง ช่วง ชั่วโมง ชอ อา ตอ ชาติ ดอ โอ นอ ดน ตอ รอ อี ตรี ดนตรี ดอ แอ งอ แดง ทอ ไอ ไทย ทอ อก งอ ธง ตอ ไอ รอ ไตร รอ โอ งอ คอ การันต์ ลง ธงไตรรงค์ นอ อำ นำ ไม้โท น้ำ งอ งอ เออ นอ เงิน น้ำเงิน บอ โอก อ โบก ปลอ อิ วอ ปลิว พอ อะ พอ รอ อา พระ หอ มอ หอ มอ หอ อา กอ
มหา
มหา สอ อา ตอ รอ อิ ยอ การันต์
พระ พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์ พอ เอ รอ เพลง ชอ อา ตอ ชาติ เพลงชาติ มอ ไอ ไม ไม้โท ไม้ ผอ ไอ ไผ ไม้เอก ไผ่ หอ รอ เอา เหลา กอ รอ โอ มอ กลม รอ เอก กอ เล็ก รอ เอก กอ เล็ก ไม้ไผ่เหลากลมเล็กเล็ก ยอ โอก อยก มอ อือ มือ ยกมือ วอ เอ เว ลอ อา ลา เวลา สอ อา สา สอ อา สอ ศาสตร์ นอ
หอนอ
หอนอ อา นา ศาสนา สอ สองอ อา
สออะสะ หองออา หงา ไม้เอก
สออะงอ
สออาสะ
สออาสะ
หองออาหา หองออาหา ไม้เอก หง่า
หองออาหงา ไม้เอก หง่า สง่า สออามอ สาม สอไอวอ ไส
ไสว
ไสว หอมออายอ หมาย ถออืองอ ถึง หมายถึง อโอมอ อม ยออีมอ ยิ้ม ไม้โท ยิ้ม
อมยิ้ม
ออาอา สออาสา อาสา
สออาสะ
สออาสะ
หอมอ
หอมออะคอ
หมัก
หมัก อาสาสมัคร